หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Everybody enjoy the tonight.
ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
Have fun in tonight. Woo! เส้นทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร นี่คือครั้งแรกของการวิ่งนะครับในการวิ่งตอนเที่ยงคืนที่จัดกลางเมืองแบบนี้
ถูกต้องครับ
และจัดในธีมของซูเปอร์แมนและแบทแมนครับ
เป็นประสบการณ์นะครับครั้งพิเศษของทุกคนเลยนะครับที่มาร่วม
Tonight และผมบอกเลยว่าคุณนะฮะจะได้เจอกับเหล่าวายร้ายนะครับที่อยู่ตลอดทาง
ครับ ถูกต้อง
นะฮะ
จะมีอุปสรรคมากมายให้คุณได้เผชิญ
ถูกต้องแล้วแบบซูเปอร์แมนและวิ่งแบบแบทแมน
วิ่ง อ่าโอ้โหนี่ด้านนอกเริ่มออกตัววิ่งกันแล้วนะฮะภาพที่สวยงามมากๆนะครับที่เหล่าสาวกของแบทแมนและซูเปอร์แมนนะครับมารวมตัวกันในค่ำคืนนี้ครับ
ครับ ใช่แล้วครับ ห้าจุดห้า กิโลย้ำเส้นทางอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับผมเราจะออกจากด้านนี้นะครับเลี้ยวขวาไปทางถนนราชดำริครับเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสี่ครับเลี้ยวซ้ายดีเข้า
นะฮะ
มีควันแบบนี้นะครับท่ามกลางเวลาเที่ยงคืนแบบนี้
ครับผมนะฮะ
ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
วันนี้กรุงเทพของจะมีเหล่าร้ายคอยแบบวิ่งจ้องแจ้งจ้องแจ้งกับคุณด้วย จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ